โอเคครับ ตอนนี้ก็จะถึง 20,000 Subscribe แล้วนะครับ พี่ก็ฝากให้น้องๆ คนไหนที่ชอบพี่นะครับ กดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณตี 4ได้ครับ ตอนนี้ใน TS พี่อะครับ มีลูกแคนพี่อยู่ 2 คนนะครับ มีไอ้เสริมกับไอ้ทิวนะครับ ตอนนี้มันพากันเอา Epic เนี่ยไปลงเล่นเซิร์ฟอื่นอยู่นะครับ แบบไม่กลัวโปรเลยนะครับ พี่ก็คิดว่าจะทำคลิปอะไรดี วันนี้พี่จะมาทำคลิปลองใจลูกแคนครับ ลองใจไอ้เสริมครับ พี่จะทำเป็นแบบว่าเอาหมื่นเซตแดงเนี่ย เอาหมื่นแดงเนี่ยลงไปเล่นกับมันครับ เอาเป็นว่าพี่จะชวนมันลงไปแคมป์เคลียร์วิวแล้วกัน ชวนมันไปแคมป์เคลียร์วิว ไปแคมป์อยู่เคลียร์วิว แล้วก็พอไปแคมป์เคลียร์วิวเสร็จปุ๊บ พี่จะทำเป็นแบบว่าพี่เจ็บท้องอยากเข้าห้องน้ำปวดขี้ แล้วพี่จะให้มันเฝ้าพี่อยู่บ้านแดงครับ เฝ้าพี่อยู่บ้านแดง พอเฝ้าอยู่บ้านแดงเสร็จปุ๊บเนี่ย พี่จะรอดูครับว่าคนอย่างไอ้เสริมเนี่ยมันจะเหลี่ยมหรือเปล่าครับ ถ้ามันเหลี่ยมมันก็ต้องยิงพี่แล้วมันก็ต้องมาแบบว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยบาสใครมายิงมึงไม่รู้แล้วมันก็จะเอาหมื่นพี่ไปครับ จะรอดูนะครับว่ามันจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ เพราะว่าคนอย่างไอ้เสริมเนี่ยมันต้องเหลี่ยมอยู่แล้วน้อง พี่คิดว่ามันต้องเหลี่ยมอยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าตัดไปตอนที่พี่ชวนมันเล่นเลยครับแม่งมากูอยากเอาหมื่นลงว่ะแม่ง ไปแคมป์เคลียร์วิวกันปะเพื่อนปะ
จะไปแคมป์เหรอ
ไปเดี๋ยวปะ
เนี่ยกูจัดหมื่นแล้วเนี่ยกูเต็มที่เลยเนี่ยกูจัดหมื่นแล้วเนี่ย
ไปดิ ไปเลยไปเลยโอ้โปรช่างแม่ง ไม่ได้เก่งหรอกโปรอะ
มาถ้างั้นนะกูลงแล้วก็ลงแล้ว
พี่บากาศคลิปดิจะไม่โดน
เดี๋ยวพี่อัดคลิปไปด้วยเดี๋ยวพี่อัดคลิปไปด้วยโปรแกรมอัดคลิปพี่แม่งพังเป็นไรไม่รู้แม่ง
เออดีแล้ว
ไอทิวมึงตี้พี่มาเหรอทิว
พังเลย
ใช่ใช่
โอเคมา ไอ้เหี้ยเจ็บท้องว่ะไอ้เหี้ยเฝ้ากูหน่อยได้ไหมพอดีอะมันคนมาพอดี
ให้เฝ้าที่ไหนให้เฝ้าที่ไหน
อืม เออเราไปรวมกันที่ไหนดีอะ
มา บ้านแดงมาบ้านแดงมาบ้านแดงไอ้เหี้ยเจ็บท้องว่ะ
ได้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 
ไม่ไหวว่ะ
มันก็รับตีก่อนดี
แม่งปวดขี้ว่ะ
เออรับตีก่อนพี่
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงเดินไปถึงก่อนเสียเวลาแป๊บนึง
เอ๊ะลืม
เร็วเสริมกูเจ็บท้องเนี่ยเร็ว
เออกูรู้แล้วมันก็ใจเย็นน้อง
เดี๋ยวกูตั้งโล่บักให้
ทิววิ่งช้าอย่างวะ
โอ้เหี้ยเจ็บท้องเสริมไม่ไหวแล้วเพื่อน
โห อย่าลืมตัวละครผมตัวละครอะไรพี่
เร็วดิเอ้ยทิวทิวเร็วทิว
เสริมกูไม่ไหวแล้วกูเจ็บท้อง
มันใกล้จะตายแล้วทิว
ไอ้เหี้ยถ้างั้นกูไปก่อนนะมึงเฝ้ากูนะกูไปแล้วนะ
แป๊บนึงพี่
เออเอ้ยเอ้ย
แม่กูยืนอยู่ในห้องบ้านแดงนะกูมึงปิดบักด้วยบังเกอร์บักด้วยนะ
อ่ะ
ได้
เอ้
เดี๋ยวกูทิ้งบังเกอร์ไป
ได้ได้
ย
ให้นะเดี๋ยวกูทิ้งบังเกอร์ไปให้นะ
เออเออเออทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้
บักด้วยบักด้วยทำบังเกอร์บักด้วยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมีเด็กลงมาเนี่ย เดี๋ยวรอกูไปขี้ก่อนกูไม่อยากดีดมันไม่ใช่หรอกอ่ะกูไปละ
เออกำลังไปมันก็ใจะเย็น
พี่บาส
ตอนนี้พี่ก็ปิดไมค์มันไว้แล้วนะครับพี่ทำแบบว่า
บาส
พี่บาสเอ้ย
พี่ไปขี้พี่จะยืนนิ่งนะครับพี่ปิดไมค์มาแล้ว
มันไปขี้ไปเฮียหวยตายแล้ว
พี่เจ็บท้อง ดูนะครับถ้าคนปกติมันก็จะ
ไอ้บอกจะตั้งบังเกอร์บักไว้เฮีย
ป้องกันพี่นะครับ
เอาก่อนเอากัน
แต่ถ้าคนเหลี่ยมนะครับมันก็จะยิงเรานะครับ
ทิวแต่กูว่ากูก็หิวหมื่นว่ะทิว
เยอะๆเลย
น่ะ
พี่ยาพี่ยา
เห็นไหมไอ้เหี้ยแต่แบบมันก็พูดกวนตีนเฉยไอ้เสือ
<laughs> ไม่เว้ยไอ้เฮียมันพลาด
มันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกครับ
เจ้าไหมล่ะ เจ้าไหมล่ะ
ถ้ามันรูดพี่
มึงกล้าเตะมันออกตีไปละ
โอ้โห ถ้าไอ้เหี้ยเวนแล้วมันเตะพี่ออกตี้
รออะไรอ่ะ
มันเตะพี่ออกตี้คลิปนี้มีแน่ๆครับมีแน่ๆแล้ว
เราจะบอกมันไงอะทิว
ก็บอกว่า
บอกว่ามีคน
โคตรเหลี่ยมแต่พี่
มีคนลงมา
มารูดเหรอ
ทำอะไรไม่ได้
โถม
โปเหรอ
ครับเพราะว่าพี่จะลองใจมันนะครับ
มีคนลงมาโถมแค่นั้นแหละ
ตามจริงเนี่ยตอนเนี้ย
เออเออโอเคโอเค
พี่จะหันสวนมันเลยก็ได้นะครับแต่พี่จะลองใจมันนะครับน้อง
แม่งช่วยจริงๆนั่นแหละไอ้ทิว
โอ้
พี่จะลองใจมันนะครับ
มันมีแต่สายเลือด
อ่าฮะ
เนี่ยพอพี่ออกตี้ปุ๊บเนี่ยพี่หันสวนมันเลยก็ได้ครับ
ผมเปิดก่อนเลยเนี่ยเปิดตอนเนี้ยไม่ออกดีด้วยฉิวตอนเนี้ยฉิว
แต่ว่าพี่จะลองใจนะครับว่ามันจะยิงพี่จริงหรือเปล่านะครับรอดูนะครับรอดูนะครับ
นี่ยิงคอกันโหลกไปสักทีเอ๊ะ
ปากดีปากดี เฮ้ยมันยิงจริงเฮ้ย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 
เอายิงยิงทิวยิง
ไปแล้วมึง
แตกแตกแตกทิวเก็บเก็บ
ดิ
ทีเพิ่งดิทิว
ไม่สนแล้วดิแล้ว
ว้าว กูไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
ลูกแคนโคตรเหลี่ยมไอเสริมมาเพชรหมื่นกะลัดเหลี่ยมจัดที่เหี้ย
9 8 6 5
เดี๋ยวตอน
คนละ 250พี่
โอ้โหดีใจใหญ่ดีใจใจเต้นใหญ่
250หรอเราไปแล้วเดียวก็พอแล้ว
เดี๋ยว เอาเป็นว่า
โอ้โหแรงโคตรผมอุตส่าห์เปิด
พี่จะยังไม่มานะครับรอเวลาดิสพี่ก่อนแป๊บหนึ่ง
ทิวเราต้องรีบเอาไปขายทิวเดี๋ยวมันจะรู้
รอสักประมาณ 1 นาทีพี่จะทำเป็นว่า
อย่าพี่อย่า
มาแล้วอย่างเงี้ยรอดูว่ามันจะเป็นไงตอนนี้พี่ปิดไมค์มันอยู่นะครับ
เก็บไว้เล่นเก็บไว้เล่นเก็บไว้วอแล้วบอก
ตอนนี้พี่
เก็บไว้บอ
เราซื้อมาอีก
ปิดไมค์ใน TS อยู่นะครับตอนนี้พี่ปิดไมค์ใน
เก็บไว้บอ
TS ดูนะครับว่ามันจะพูดอะไรกันนะครับ
แต่ตอนแรกกูไม่มีด้วยเราจะตอแหลนว่าอะไร
ก็บอกว่าเพิ่งไปซื้อมาไง
อ๋อเหรอเออได้ได้อยู่
จัดฉากด้วยดูมันจัดฉากว่าไปถือมา
โอ้
ก็บอก
ด้วย
ยเหี้ย
มาขายราคาร้อน500
ดู
เออราคาร้อน500เลยวะ มัน400ก็พอแล้วมั้ง
โอ้โหมันจะไม่เนียนเอาหน้า450ไป
ตอนนี้พี่ก็ดีดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอเวลาเดี๋ยวพี่จะตัดไปตอนที่พี่มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะตัดไปนะครับโอเคครับครับผมตอนนี้ก็ผ่านไปได้สักประมาณ3นาทีแล้วนะครับ
เออ 450ไป แม่
เดี๋ยวพี่จะไปเปิดไมค์ใน TS มันแล้วก็ทำเป็นว่ามาแล้วนะครับโอเคนะครับ
โอ้ยเฮ้ยเสียใจว่ะ
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
โอ้ยเฮียพี่เสียใจว่ะ
ไอ้บาส
เฮ้ยหมื่นแตกไอ้เหี้ย
พวกผมก็เตะหมดเลยโอ้
เฮ้ยทำไมตัวกูดีดออกมาเนี่ยไอ้เหี้ยตัวกูดีดออกมาเกิดใหม่ใครยิงกูเนี่ย
กูก็แตก
มันมีคนลงมาโถมมันมาไปแคนเลย
ไม่รู้
โอ้ยไอ้เหี้ยคนมันเล่นน้อยมันจะมีมาได้ไงเนี่ยมันมีแค่ safe zone 7คนเอง
มีเมื่อกี้
นั่นแหละมันมาจาก safe zone
ไอ้เหี้ยพวกมึงเตะกูออกตี้ยิงกูปะเนี่ย
โอ้บ้าเปล่า
โอ้แม่งเอ้ยตอนนี้พี่ก็ทำเป็นปิดไมค์แล้วก็ทำเป็นเสียอารมณ์นะครับเสียแบบว่าพี่ไม่เล่นแล้วเพราะว่าหมดอารมณ์นะครับแล้ว
โอ้ผม
ยังไงอย่างนั้นคนที่มันได้หมื่นนะครับน้องฟังพี่นะคนที่มันได้หมื่นเนี่ยมันต้องเอาหมื่นมาโชว์โก้อยู่แล้วเชื่อพี่หมื่นเอ้ยหมื่นแดงใครวะเนี่ย ไอ้เสริมมันใส่หมื่นเดี๋ยวพี่จะทำเป็นไปถามมันนะครับว่าหมื่นใครรอดูนะครับว่ามันจะเป็นหมื่นใครนะครับไอ้เสริมมึงไปเอาหมื่นใครมาเนี่ย
กูซื้อมาโอ้เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เลยเออเมื่อกี้
จริงเหรอ
ซื้อมาจากบุญเสริมบุภา
อะไรบุญเสริมบุปผา
เออก็กูซื้อจากกูมาไง
พวกมึงยิงกูหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ใช
งู
่
พี่ก็ดูถูกผมเกินผมไม่ได้เฮี้ยขนาดนั้นเว้ย
บ้าเปล่า เออ
ไอ้ทิวมึงซื้อจากใครมาทิว
พี่ ผมซื้อนานแล้ว
โอ้แม่ง
เออมันซื้อมานานแล้วทิวอ่ะยืมไอ้ทิวมาเนี่ย
โอ้หมดลมเล่นว่ะท้อว่ะเหี้ย
ผมไม่มีตัวละครผมเลยไม่ยอมเอาลงไง
พวกมึงไม่เอาของกูไปจริงๆใช่ไหมกูขอร้องล่ะไม่มีตังค์แล้ว
เออผมไม่ได้เอาไป
มึงฟังกูนะ
เออ
ผมก็มีหมื่นผมจะเอาไปทำไม
กูเหลือหมื่นอยู่เซตเดียวจริงๆกูไม่มีตังค์แล้วมึง
ผมก็มีหมื่นพี่ผม้จะเอาของพี่ไปทำไมเล่าผมก็
โอ เออ
ขอร้องละเพื่อนกูเงินยิ่งหายากอยู่เพื่อนมีเปล่ามึงเอาของกูไปจริงไหมกูให้พูดมึงพูดตรงๆอะ
เติมเหมือนกัน ไม่ได้เอาไปโอ้
โอเคครับ <laughs> ตอนนี้พี่ก็ได้ปิดไมค์มันแล้วนะครับปิดไมค์ใน TS แล้วนะดูครับมันเอาหมื่นพี่มายิงเล่นครับดูครับดูไว้นะครับ
ใครเต่าไว้ในเซิร์ฟ
ดูครับ โอ้โหดูครับดู
กูเก่าแน่ไอ้เหี้ย
เออก็มาดีก็ออกมาดีใครเก่าอ่ะ
เดี๋ยวมึง ปล่อยแม่งเลยสัสปล่อยแม่ง
ก็ออกมาดิ ก็ออกมาดิ ก็ออกมาดิไม่ได้เก่งกับคนเลยหน้าเซฟเนี่ยยืนจะไปยิงจะไปยิงจะไปยิงจะไป
โอ้โหมัน
แล้ว
ยิง
กลางใหญ่เลยมึงดูดิ
ฮะพี่ช้า
เอ้ย
พี่ชายเสริมเหรอ
มันกลางใหญ่เลยอ่ะมันกลางในเซิร์ฟใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยว
เออ
ถ้าพี่ไปยิงมันตอนนี้นะครับมันจะเข้าเซิร์ฟนะครับแล้วมันก็จะว่าบาสมึงมายิงกูทำไมนะครับเดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนตัวมานะครับแล้วก็รอมันลงนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าตัดไปตอนที่ว่ามันไปหาลงเซิร์ฟอื่นเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรอจังหวะนะครับตอนนี้มันก็น่าจะเอามากลางก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่ลงพี่ก็จะไม่อัดคลิปนะครับแต่ถ้ามันลงพี่ก็จะอัดนะครับเดี๋ยวพี่จะนอนรอเล่นอะไรรอก่อนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปรอตอนที่มันลงนะครับน้อง ครับผมตอนนี้ <laughs> พี่รอมันตั้งนานครับนี่ก็6 โมงแล้วนะครับ7 โมงนะครับ6:57 นาทีนะครับนี่ก็6:57 นาทีแล้วครับไม่รู้ว่าน้องๆเห็นหรือเปล่านะครับนี่ครับ6:57 นาทีนะครับพี่โดนมันยิงตอนตี 4นะครับตอนนี้ก็6:57 นาทีนะครับ พี่ก็จะถามมันนะครับว่ามันทำอะไรอยู่พี่ไม่รู้นะครับว่ามันเล่นอะไรอยู่นะครับถ้าสมมุติมันไม่เล่นหมื่นนะครับถ้ามันไม่เล่นหมื่นนะครับพี่ก็จะนอนแล้วนะครับถ้าสมมุติมันเล่นหมื่นนะครับ พี่ก็จะไปตบมันนะครับพี่แค้นพี่เก็บความแค้นนี่มา 3-4 ชั่วโมงแล้วครับน้องไม่รู้เหรอเดี๋ยวพี่พับไปเปิดไมค์ก่อนนะครับโอ้ยแม่งนอนเพิ่งตื่นไอ้เหี้ย 3-4 ชั่วโมงแล้วนอนเพิ่งตื่นแม่ง ทำไรวะเสริม
เรื่อง กว่านึง10,000อยู่เลยน้อง
จริงเหรอ
เออ
หมื่นแดงที่มึงซื้อมาเหรอ
เออกูเพิ่งซื้อมาเลย
น็อต
ว่าไงพี่
หมื่นพี่แตกว่ะ
ฮะ
คือหมื่นพี่แตกหมื่นแดงอะแตก
ที่ผมไปแดกอะ
คือ ไม่พี่ได้ชดมาแล้วคือพี่ลงไปกับไอ้เสริมเว้ยกับไอ้ทิวพอลงไปไอ้กับไอ้เสริมกับไอ้ทิวแล้วพี่ไปขี้พี่ได้บอกไอ้เสริมเฝ้าพี่ไว้แล้วก็พี่กลับมาปุ๊บแตกไอ้เสริมบอกว่ามีหมื่นมาตบ
ก็จริงอ่ะไม่มีหมื่นมาตบ
มันโกหกพี่
จริงเหรอ
ร้องกูโกหกนะไอ้เหี้ย กูช่วยสุดวิธีแล้วไอ้เหี้ย
เออไอ้เสริมมันก็แตกนะน็อตไอ้เสริมมันก็แตกนะไอ้พี่ขอร้องมันสุดแล้วไอ้เสริมมันไม่น่าได้โกหกหรอก
เออกูจะโกหกทำไมวะ
เดี๋ยวไอ้เสริมมันได้แตกนะเฮียไปหา10,000นะเขาฝีมือไม่ถึงเลย
อืม อืม อืม
สมเพชไอ้เหี้ย
พี่ก็จะดีดหาเซิร์ฟไปนะครับพี่จะหาเซิร์ฟเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ พี่จะดีดหาเซิร์ฟเรื่อยๆนะครับพี่ไม่รู้ว่ามันอยู่เซิร์ฟไหนนะครับ พี่ดูก่อนนะครับ
งั้น เลยเอ้ยหมื่นมาหมื่นใหม่ด้วย
น็อตน็อตมาเข้า GTA น้อง
ใครวะพวกมึงวะเนี่ย
อะไรพี่ยังไม่เข้าอีกเหรอ
พี่เข้าแล้วเนี่ยมึงอยู่ไหนมารับพี่
เนี่ยอยู่กะลาดอยู่กะลาด
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปพี่จกปูนแป๊บนึงพี่จกปูนแป๊บนึง
พี่อยู่ไหน
เฮ้ยมันเล่นว่ะหมื่นใหม่ว่ะ เอาไงวะมึงจะกูจะบวกเดี๋ยววะหรือว่าจะดิดดีวะไม่ไหว
มึงเจอหมื่นใหม่เหรอเสริม
เออหมื่นใหม่
มันไม่ค่อยเก่งหมื่นใหม่อ่ะมันไม่ค่อยเก่งออก เชื่อกูไม่ค่อยเก่งออก
Okay.
1, 2, 3.
เหรอ
น็อตพี่จกปูนอยู่นะน็อตพี่จกปูนอยู่แป๊บนึง
อยู่
เบาๆดิ
นอกเมืองหรือในเมือง เออกำลังไปรับกำลังไปรับ
เฮ้ยมันคมนะใครบอกกากไว้ไอ้เหี้ย
มึงไม่ไหวมึงก็ร้องโปรไปทั่วมึงจะฝืนเองก็เปล่าวะ
เดี๋ยวกูทุกเม็ด เดี๋ยวกูต้อนเลยไอ้สัสอุ้ย เหี้ยวิ่งข้ามวิ่งโลวิ่งกลับโลไม่ได้
ไอ้เสริมมึง1-1 หมื่นจริงเหรอมึง1-1กับหมื่นใหม่จริงเหรอ
เออ เบาๆดิเฮ้ยเราดู
ครับครับครับ
About.
ขอให้มึงแตกเด้อ
ปากเหี้ยไงไว้สัส มาดิแม่ ไม่แตก มาดิ มาดิมาดิ มาดิสัตว์อุ้ยอุ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนมาจู
นี่วัดเจอ
สเต็ปเนมาจูไอ้สัตว์ มืดไปดิเฮียมันเก่งอ่ะ แตกเอ้ยไม่แตกได้ไงอ่ะ โอ้กูมืดเฮียไอ้สัส มาดิ เก่งไอ้เด็กเฮียมันเก่งไอ้เด็กเฮีย แตกแน่เอ้ยไม่แตก ไม่แตกเฮ้ยมือใหม่อึดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ติดโล่ไอ้เหี้ย มาดิมาดิ มาดิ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 ทุกเม็ด เหม็นสาบไอ้เหี้ยไม่วัดเลยไอ้เหี้ย แตกแตกแน่ไม่แตกเฮ้ย โคตรอืด
เสร็จแล้ว
มาดิ โหวิ่งหนีมันมาจนตอกเลยเหี้ย เม็ด มาดิมาดิ มาดิโอ้กูมืด โอ้ คิดว่าเก่งไอ้เหี้ยมาดิ มาดิเหม็นสาบไอ้สัตว์เหม็นสาบเหม็นสาบ โอ้โอ้ แม่แม็กกูหมดเฉยๆเลยไอ้เหี้ยกระจอก ไป วัดอะไรสัตว์วัดดิวัดดิกูอะไรอ่ะ วัดดิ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  วัดดิ วัดดิ ไปบังยาด้วยมา โอ้ยเหี้ยนี่แม่งกลัวกูนะเว้ย มึงกับกูว่าแตกกับตรงเนี้ย อุ้ยจะแตก แตก เอากูแตก
ไอ้เสริมมึงแตกเหรอ
เออ
โง่ไง
ไอ้น็อตมารับพี่ยังที่ขนปูนอ่ะน็อต
โหโง่พ่อมึงอะ มือใหม่มันโกงเว้ยเหี้ยทุกคนน้อง
เหมือนมึงแตกจริงเหรอ
มึงกูแตกจริงๆ อะไรวะ เว้ยเหม็นสาบที่หาย
ฝีมือไม่ถึงไปหาเล่นกับเขามึงอ่ะไอเวน
<laughs> ร้องกูฝีมือไม่ถึงไอ้เหี้ย
บอกแล้วไอ้เฮียซื้อเพิ่งซื้อหมื่นมาไม่ใช่หรอครับผมตอนนี้พี่ก็ยิงมันได้คืนมาแล้วนะครับ แม่งพี่รอตั้งแต่7 โมงพี่ก็เกือบแตกมันไปเหมือนกันถ้าพี่แตกไปนะหมื่นที่2พี่ก็แตกให้มันไปด้วยเนี่ยครับตอนนี้7 โมงครับพี่รอมาตั้งแต่ตี 4ที่มันเอาหมื่นพี่ไปครับ ตอนนี้7 โมงครับ ดูดิ พี่ง่วงนอนหมดแล้วครับน้องคือคลิปนี้พี่โคตรสะใจเลยนะเว้ยพี่อะทำเป็นให้มันยิงจริงๆแล้วมันก็เหลี่ยมจริงแล้วพี่ก็ยิงจริงด้วยเมื่อกี้อะพี่ใส่เต็มเลยพี่บอกให้ พี่อาจจะเล่นไม่เก่งหรอกไอ้เหี้ยเสริมมันไม่เก่งกว่าพี่ไงเป็นงั้นแหละ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ได้รู้ความเหลี่ยมของไอ้เสริมไปแล้วนะครับแล้วก็พี่ขอตัวไปก่อนนะเพราะมัน7 โมงแล้วพี่อยากนอนแล้วครับเพราะว่าพี่จะได้ตื่นมาตัดคลิปแล้วก็ลงให้น้องๆได้ดูวันนี้เลยนะครับถ้าไงก็พี่ได้คลิปลงแล้วแล้วก็ได้แกล้งมันด้วยมึงดูไว้ในเสริมถ้ามึงได้ดูคลิปนะเป็นไงบอกแล้วอย่าเหลี่ยมทำไปเหลี่ยมกูไม่ได้โง่กูอัดคลิปกูบอกแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครชอบผมนะครับจะถึง 20,000 Subscribe แล้วนะครับก็ขอฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับผมอยากถึงแสน sub ล้าน sub เหมือนทุกคนครับที่เขาอยากดังนะครับขอบคุณมากครับผมถ้าไงพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ